สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับชุดล้อรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ SHIMANO นะครับนั่นก็คือรุ่น อาร์ เอส เจ็ดร้อย ซี สามสิบ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือรุ่น Ultegra ตัวใหม่นะครับโดย Ultegra อาร์ เอส เจ็ดร้อย นะครับก็มาแทนที่ล้อตัว หกพันแปดร้อย นะครับโดย อาร์ เอส เจ็ดร้อย นะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนวัสดุใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้น้ำหนักเนี่ยเบาลงกว่ารุ่นก่อนเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับโดยน้ำหนักเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ ล้อไต่เขาดีๆสักคู่นะครับหรือว่าต้องการล้อ performance ที่ดีเนี่ย อาร์ เอส เจ็ดร้อย ก็จะเป็นล้อตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์นักปั่นได้เป็นอย่างดีนะครับเริ่มกันที่จุดเด่นข้อแรกของชุดล้ออันนี้นะครับนั่นก็คือขอบล้อนะครับโดยขอบล้อนะครับของตัว อาร์ เอส เจ็ดร้อย เนี่ยก็รองรับยางแบบ tubeless ได้นะครับแล้วก็วัสดุของขอบเนี่ยก็จะใช้เป็นคาร์บอนลามิเนตนะครับที่ทำให้น้ำหนักเบาลงนะครับแล้วก็มีความ stiff มากขึ้นนะครับขอบเบรกนะครับใช้เป็นแบบอัลลอยคุณภาพสูงนะครับให้การเบรกที่มีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ความสูงของขอบล้อเนี่ยล้อหลังเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลนะครับส่วนล้อหน้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลครับโดยใช้ซี่ลวดแบบ aero นะครับใช้วัสดุเป็นสแตนเลสนะครับก็ให้ความเบาแล้วก็มีความ aero มากยิ่งขึ้นครับ เรามาดูจุดเด่นอีกข้อหนึ่งของล้อ อาร์ เอส เจ็ดร้อย นะครับนั่นก็คือตัวดุมนะครับโดยดุมนะครับก็ได้ใช้วัสดุใหม่นะครับทำให้ดุมเนี่ยมีน้ำหนักเบาลงนะครับแล้วก็ดุมเนี่ยใช้เทคโนโลยีการปิดผลึกของ SHIMANO นะครับนั่นก็คือ Rubber Seal Double Contact นะครับที่จะเป็นซีลกันน้ำนะครับเป็นลักษณะเขาวงกตนะครับช่วยป้องกันน้ำหรือว่าเศษสิ่งสกปรกต่างๆเข้าไปภายในดุมได้อย่างดีเยี่ยมนะครับรวมไปถึงระบบลูกปืนนะครับโดยลูกปืนเนี่ยก็ใช้เป็นระบบผ้าเป็นโคนนะครับช่วยให้ลดแรงเสียดทานนะครับรวมไปถึงดูแลรักษาได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับราคาของชุดล้อ Ultegra อาร์ เอส เจ็ดร้อย ซี สามสิบ ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆครับเมื่อเทียบกับวัสดุหรือว่าเทคโนโลยีที่ให้มานะครับตอนนี้สินค้าก็มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของ HAH HONG ทั่วประเทศนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการค้นหาตัวแทนจำหน่ายนะครับก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ HAH HONG ได้จากข้างล่างนี้นะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ